สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ แอดไลน์มาได้เลยครับค่ำคืนนี้ลุ้นกันต่อกับศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย คู่เวลาตีสองทีมชาติฝรั่งเศสพบกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ เตะที่สนามกลางบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนีย ทัพตราไก่ของดีเย่เดชอง เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม F ด้วยผลงานชนะ หนึ่ง เสมอ สอง โดย สอง นัดหลังสุดเสมอรวด คืนนี้ไม่มีปัญหาในการจัดทัพตัวหลักอย่างเอ็นโกโลกองเต้ ปอป็อกบา อองตวนกริสมัน คาริมเบนเซม่า และคิลิยันเอ็มบัปเป้ พร้อมลงสนามเหมือนเดิม ส่วนสวิตเซอร์แลนด์เข้ารอบในฐานะอันดับ สาม ของกลุ่มด้วยผลงานชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง คืนนี้ยังฝากความหวังไว้กับกรานิตชาก้า เชอร์ดานชากินี และฮาริสเฟโรวิช แน่นอนว่าชื่อชั้นตัวผู้เล่นฝรั่งเศสเหนือกว่า ขณะที่สวิตเซอร์แลนด์จะมาเน้นเกมรับและรอโต้กลับ ซึ่งที่ผ่านมาทีมรองอย่างออสเตรียและเช็กทำผลงานให้เห็นมาแล้วว่าสามารถสู้กับทีมยักษ์ใหญ่ได้อย่างไม่เป็นรอง คืนนี้ผมมองว่าสวิตเซอร์แลนด์มีดีพอที่จะยื้อกับฝรั่งเศสถึงต่อเวลา ส่วนอีกคู่นะห้าทุ่ม สเปนจะใช้ความสดบดเอาชนะความเก๋าของโครเอเชียไปได้ สรุป สอง คู่ทีเด็ดคืนนี้ สวิตเซอร์แลนด์ สเปน ผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Okay. Yeah.